มันหลุดมันหลุด
โอเค
อ่า
พร้อมหรือยังอ่ะจับมือกันจับมือกันนะคะจับมือกัน เจอไหมเอ่ยหามือกันเจอไหม
โอเค
อืม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบของฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะคะ
อ่า
คุณมีสติกเกอร์อยู่ที่ตัวคนละ 20 ใบนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
อ่า
5 4 3 2 1 เริ่มได้เลยค่ะ
อ่าจับเวลาได้เลยนี่คะ โอเคคลำคลำไปอุ๊ยอุ๊ยมีคนบ้าจี้นะคะ เอาละโกยได้โกยบอกเลยว่า <laughs> ที่เหลือหล่นสะบัดเลยนะคะ อ่า เข้าปากนะคะสรุปก็คือโพสต์อิทอยู่ในปาก
พี่ฟ้าขึ้นอีกนิดนึงได้นะคืออีก
แล้วไม่บอกของพี่ฟ้าบ้างเหรอ ของเท่าเทียมอยู่ตรงไหน เนี่ยจะขาดจี
ล่วงสะบัดเลย
ใกล้กันมากกว่านี้ได้นะ
นี่ว่า พิธีกรน่าจะชนะ
ใช่
เพราะว่าล่วงเต็มเหรอ
บอก จริงที่นะคือที่เลย
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอ้ยมันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ไม่อยากโดนผม
ต้องไปใกล้อีกเขาอาจจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าอ้อม
อีกนิดนึงชาลอต ชาลอตใกล้อีกนิดนึง
ไหนวะ
ของชาลอตน่าจะล่วงหมดแล้วล่ะล้อเล่นนะคะยังมีอยู่
อ่ะ อ่ะ
ว่าลิปเปื้อนหมดละ
ยังไง
ไม่มีแล้วว่าของพี่ฟ้า
มีสินี่คือเท่ากันนะ ที่แปะไปนี่เท่ากันนะ
ขอรูดแขนหน่อย
โหชาลอต
ไม่
<laughs> ยายแมวขโมยจากมือพี่เหรอ
ไม่มีแล้วมั้งอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วตรงไหนเอาใบ
มี
ไม่บาย
ไม่มีของหนู
อ่ะ
พี่ฟ้าจับของคนอื่นสิจับของตัวเองทำไม
เอ้ยมันหล่นมันหล่น
มันหล่นแล้วก็เท่ากับฟาวนะคะ
อ่ะ
เออ
อ่ะยังไง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
รูปคลำเหรอลองรูปดูดีๆรูปดูดีๆรูปช้าๆรูปช้าๆ
รูปทางหน้าลงไปเลย
โอ้โห
ยังไง
ตอนนี้ปาก
เออ
หมดแล้วมั้งที่คงที่คอหมดแล้วมั้งตรงคอซอกคอหรือว่าอีกฝั่งอ่ะอีกฝั่งไหมนะประมาณนั้น
ใกล้แล้วชาลอตใกล้แล้ว อะไรแบบนั้น
ขึ้นได้อีกนะบางทีก็
อุ้ยนี่คือคอพี่ฟ้าแล้วนะ
หมดเวลาแล้วค่ะมาเปิดตานะคะ
โอเคหมดเวลาค่ะเสียใจใส่เจียวด้วยนะคะอ่ะ อันดับแรกขออนุญาตถอด ที่ปิดตาให้ก่อนเลย
ตา
อย่าลืมกดติดตามนะครับ